สวัสดีครับต้องคิวแสนดีครับ เนี่ย ไฟกลางแจ้งมาถึงแล้วครับยี่ไฟกลางแจ้ง ไฟทางไฟทาง ติดกับไฟบ้านได้ครับติดกับไฟบ้านได้หมดครับ ไฟบ้านก็ติดได้ครับ เดี๋ยวผมมาแกะให้ดูครับ เป็นกองยาวเลยครับกองยาวเลย ตั้งไว้ก่อนครับ มาตอนเมื่อวานครับ ตัง ตังตองวันสามวันมาถึงนะครับ สามวันมาถึงเลย ผมจะแกะกล่องให้ดูครับ หลอดไฟจะเป็นแบบไหนครับคอยรับชมครับ ตังสองวันก็ อีกสามวันก็มาถึงครับ ผมจะแกะกล่องให้ดูครับ เป็นหลอดไฟสองหลอดครับ นี่หลอดไฟสองหลอด ผม เอาออกมาให้ดูครับ นี่ครับไฟครับ ปลั๊กก็เอาแต่ไม้ครับปลั๊กปลั๊กแต่ไม้ สองอันเลยครับ นี่ครับ กล่องล้มไปแล้วของ นี่ครับปลั๊กก็แต่ไม้ครับ นี่เป็นไฟวิ่งครับไฟวิ่ง ไฟวิ่งติดตามบ้านติดตามงานตาม ตามทางได้หมดครับ เป็นไฟวิ่งครับ เจ๋วเลยครับพี่น้องเจ๋วเลย ลำโพงผมครับลำโพง ลำโพงดอกติบ ดอกติบติบห้านิ้วครับ ดอกดอกติบแปดนิ้วครับ ผมพูดผิดครับวันนั้น ดอกลำโพงก็ ติบ ติบห้าติบหกนิ้วครับติบหกนิ้ว ดอกติบหกนิ้ว power เต็มครับ power mix ก็ แรงครับ mix แรง power ก็แรงครับ power แรง ดอกดอกดันไม่ไหวก็แค่นั้นครับ อันนี้ดอกดันระบายครับดอก อัดระบายแล้ว เดี๋ยวปาไปดูครับ ไฟจะเป็นสีอะไรครับ Power นี้ขับดอกดอกที่บกกระบายเลยครับ ดอกที่บกก็ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่าพัดลมนี้ครับ นี่ใหญ่เท่าพัดลมนี้เลย เดี๋ยวมาเตียบเตียบให้ดูครับ จะเป็น ไฟตีอะไร เดี๋ยวผมไปเตียบปลั๊กให้ดูครับ ไฟสวยแค่ไหนครับ เมื่อกี้ผมลองเตียบดูครับ ไฟสวยมากครับ มันเป็น ไฟกระเต็บครับ ไฟกระเต็บหลายสีครับ ดูครับ ไฟกระเต็บ กระเต็บไปดูครับ นี่ครับอือไฟกระเต็บครับโคตรเท่เลยครับ สุดจัดประหลัดบอกแล้ว นี่ผมปิดไฟให้ดูครับ อืม เจียวแล้วครับ เป็นไฟวิ่งครับ เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้ เออ เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนไปตี ตีแดง ตีน้ำเงิน ตีเขียว ตี ม่วงม่วง เปลี่ยนได้หมดครับ เป็นหลอดต่างกลางครับ นี่ครับ เปลี่ยนได้ครับ เจียวแล้วครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ก็ดูคลิปหน้าครับ ไฟนี้ก็ติดครับ เดี๋ยวผมเตรียมให้ดูครับ ติดตองหลอดเลยครับ นี่ตองหลอดเลยครับอันนี้ โอ้เท่ครับ ต่อไฟพัดลมออกก่อน เออตองหลอดครับ เท่ไหมครับ เป็นไฟวิ่งสวยมากเลยครับ แจ๋วเลย มือบังนิดหน่อยครับ บังกล้องนิดหน่อย ไฟนี้ผม ผมยังชอบเลยไฟนี้ เจ๋วเลยครับ อ่ะประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้คิวแสนดีนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรเดี๋ยวลงให้ดูครับ ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับฝากตับตะไคร้ตับกระดิ่งให้คิวแทนดีเลยครับสวัสดีครับ